ที่อยู่ใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหังเยา ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางโซเชียลนะฮะ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว น้องวุฒิหรือพี่วุฒินะครับผมนะฮะนะครับเป็นวันนี้เป็น EP ที่-2นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู เกี่ยวกับอาหารละกันรอบที่แล้วไปคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมั่งนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่นะครับ ไม่ไกลฮะ
ไม่ไกลมาก
นะฮะหารถจริงๆก็จากรถมาเหมือนกันแต่ว่าที่บ้านมีหลายคันเลยฮะ
โอ้โหมีอะไรรถอะไรบ้างฮะ
มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุฮอนด้าฮูเปอร์อาร์ทีคาวาซากิอีซูซุไปเดินครับ